ไง
ถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกงค่ะไปไหมไปไหม
เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไร
ไปอยู่แล้วคุณอะกรก
ไป
เธอพูดว่าอะไร
ไปแน่นอนเราเป็นลูกศิษย์เซตแรกที่ชลบุร
เออี เสร็จแรก
เนี่ยค่ะ พี่แอนดูนะ อ่ะ ฟังนะคะ รับปากแล้วนะคะ รับปากแล้วนะคะ
อ่า
รับปากแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ
ไปสองครอบครัวเลยค่ะ
สามครอบครัวเลยค่ะ
ยายมาเลยยายเป็น
ค่ะ
อ่า พี่แอนจะไปหนาวปลายปีที่ชลบุรีใช่ไหมจ๊ะ ยังไง
ถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกงค่ะไปไหมไปไหม
เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไร
ไปอยู่แล้วคุณอะกรก
ไป
เธอพูดว่าอะไร
ไปแน่นอนเราเป็นลูกศิษย์เซตแรกที่ชลบุร
เอ อ
เสีร็จแรก
เนี่ยค่ะ พี่แอนดูนะ
นี่นะคะ
แรก
อ่ะ ฟังนะคะ รับปากแล้วนะคะ รับปากแล้วนะคะ
อ่า
รับปากแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ
ไปสองครอบครัวเลยค่ะ
เออสามครอบครัวเลยค่ะ
สามสาม ยายมาเลยยายยายเป็นหนึ่งในครอบครัวเรา
เออ เอาเลย
สาม นี่ขอเอาม่ามาด้วย
ฉันจะ save
อ่าดูหน้าพี่แอนค่ะ พี่แอนดูไว้นะคะ
อาม่าจะเป็นชอบต้นไม้
ดูหน้าพวกคนกลกนะคะ
พี่แอนพี่แอนยิ้มละ
ไม่กางเต็นท์นะพี่
Night and day it rained the whole day till on Sunday. I'm waiting for a shining day. Might be singing, might be murmur, might be love letters. Even if the rain, let me be with you. Night and day it rained the whole day till on Sunday. I'm waiting for a shining day. Trying touching radio channel, eating up the sweetest candy, waiting up the rainbow.